อ้าวมาเมื่อนี้สิพามาเปลี่ยนซีลครับบาดนี้ ซ่อมรถไป <laughs> มื้อละเล็กละน้อยครับงานบ่มีก็เฮ็ดไปละตามประสาคนอึดเวียก ซื้อซีลมาไว้ทุกวันนะครับก็เลย สิเปลี่ยนก่อนบาดนี้ ขั้นแรกนะครับถอด บ่ยากนะครับถอดฝาครอบตัวนี้ออก แล้วก็มาขันน็อต ตัวนี้เป็นเบอร์30นะครับมันจะเป็นกุญแจเบอร์30จับนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจเบอร์27นะครับขันออกทั้งสายนะครับเกี่ยวสายสายออกขวาเขานะครับ นี่ครับประแจที่ใส่กับเบอร์30กับเบอร์27บาดนี้เขาขันแล้วเขาก็เอาล้อแบะออกทั้งสองฝั่งครับตัวนี้บ่ต้องถอดกันเลยพี่น้องมันถอดยาก รถ45 47 50ก็เปลี่ยนให้กันเบิดนะครับกระบอกเลี้ยวนะครับมันจะเป็นคือกัน แต่ผมก็ศึกษานำส่อง สร้างใหญ่เพิ่นมาคือกันนะครับผม ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ต่อๆกันนะครับครั้งแรกนะครับที่เคยเฮ็ดนี่ ทางนี้ก็คือกันครับลูกหมากว่องถอดนะครับมันถอดออกยากครับ ทางนี้สิได้เปลี่ยนลูกหมากนำนะครับลูกหมากตัวไหนนั้นรวม ใส่ลูกหมากใหม่ใส่ละ โอ้ที พอเขาขันออกแล้วเขากลับมา เบิ่งออก จับกุญแจเขา ขันแป๊บน้ำมันนะครับ เบอร์19นะครับผม นี่ครับขันออก นี่ก็บ่มีหยังหลายครับ เฮ็ดง่ายๆเพิ่นว่า แต่ว่าซีลนี่โคตรแพงเลย โอ้ รถแรงหลายได้แถวนี้ ถึงเติบกับ4จังหวะถึงเติบกับ2จังหวะโอ้ นี่ครับ ขันแป๊บน้ำมันออกสองฝั่งนะครับแล้วก็ขันตัวนี้ออกนะครับตอนใส่เขาก็ใส่เตียพันเกลียวนำนะครับ ส่วนกระบอกตัวนี้มันสิออกได้ทั้งเดียวครับมันสิมีปิ่นล็อกเลย ใส่คีมหบนะครับหบแล้วก็ดึงปิ่นออกมา ไหนอย่าลืมขอสำคัญคือคลายน็อตตัวนี้นำนะครับนี่ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับเบอร์12ใส่ละ เบอร์12ไปคันทางนั้นออกไปอีกคันสาย คันนั้นแบบน้ำมันนะไหม เอาเบอร์14ไม่ได้นะสัน คลายออกมาให้มันยึดจากตัวล็อกมันนะครับนี่ มันก็จะตีได้ครับตีหมุนมา เห็นมาซื้อนี่นะครับแล้วก็จะเอาออกมาหมุนซะก่อน โอ้ยสามเสียวปิ่นใหญ่ออกได้พี่น้องสนิมแดก นี่ตอกหูตัวนี้ครับหมุนลงมาล่าง เห็นตรงกับหล่องมันแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ
โอ้ย
ครับแตก ปะถีบ ตอกเจ้า เอาทักไปใส่รถ ระวังมันโดนเกลียวเด้อ เห็นตรงหล่องมันก็ตีออกเลยครับ โอ้สนิมแหลกพี่น้อง ออกยากออกซ่า เออมาแล้วเอกมาแล้ว เออ เอก
โอ้มึงอย่ายกคือ
เตรียมตากันตอก เศร้าหาบหาบเลย
อย่ายกขึ้น
ครับเอาเล็กแบบส่งเอาเนี่ยนี่ โอ้ เอ้ยออกแล้ว เออ อีก2 บาท ก็สิออกว่าแต่ตัวบานนี่ ออกมาแล้วหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ ตีออกอย่างได้จักหน่อยพี่น้องสนิมแดกเที่ยวกระดาษใส่คัดก่อนเอาเขา ไม่ไหว จิ้มปิ้นออกนะครับเปลี่ยนสิ้น นะครับจิ้มปิ้นออกมันสิมี2ตัว2ฝั่งนะครับสิ้น แล้วก็ตรงกลางจะเป็นแบบนี้ครับล้างแล้วเรียบร้อย ตัวนี้ก็เป็นแค่ บอกซื่อๆนะครับ เอากล่องไทยนะกล่อง ยิบยิบ ก็ถึงกับว่ามีอย่างหลายนะครับไม่แค่ปิ่นห่วง ขอบฟ้าสีนสินะครับ แล้วก็ข้างในจะมีปิ่นโอ้สิมีโอลิง2ตัว งัดออกมาเลย ตามภาษานะครับติดตามแท็กตัวโอมครับอยากรู้อยากเห็น ได้มาจากแท็กตัวโอมเหมือนกันนะครับนี่ คำสอนเนี่ยงุ่มเขาสาวการสร้างไปด้วย ออกอยู่บ่ออกกันเนาะ มึงจ่ายอีกไงไปก็ ตัวนี้อยู่ด้านในนะครับ ส่วนซีลตัวนี้ก็อยู่ด้านบน หัวตี สุดนี้ครับ ซ้ำนี่ 1,800 ของศูนย์ เบิกศูนย์ สุดจัด ลูกยางตัวนี้มันมาแต่ไหน คือตัวใหญ่แท้ ลูกยางใหญ่ ตัวนี้เป็นมาที่นี่ โอ้ ของเดิมโรงงานสีเหลือง ตัวนี้เขาก็ปาดมาให้แล้วตัวนี้ ของศูนย์ ของแท้ ของศูนย์ จะมาหนาวเถอะ ลมว่อยๆ พี่น้องเลย ช่วยจระบีจักหน่อย ตัวนี้เอาไว้กลางนะครับ อยู่กลาง ตามไปด้วย ตัวแข็งๆ นะครับ ตัวแข็งๆ นี่ไว้ล่างสุด ตัวเทิงสุดจึงมาใส่ทีหลัง เอาเอกไปใส่ละ เอก เอก ไปใส่ละ เขาตัดมาให้แล้วตัว คือใส่ยากครับ ข้างในซอยจัง งัดลงไป ครับ ดูสำคัญครับ กันน้ำมัน กันขี้ฝุ่นเข้าไปนะครับ แกนนะครับ ถ้าจะได้บีขอบมันจักหน่อยเพื่อการเข้าง่าย หล่อลื่น สูบลงเลยครับผม ยังเอาปิ่นล็อกใส่ ตอกเล็กน้อยหนึ่งตอกของเพียง ขอนยางนี่ใส่หรือเปล่า ลงไปตรง ขอนยางแล้วขอนยาง เดี๋ยวก่อน เถียงมีแต่ขี้ดินทราย เหลือข้างเดียว ลงมาพร้อมกันปานใด นอนจำ ใกล้แล้ว จำ ชิ้นเก่า ตอกลงซอย ลงไวบ่หวาน นี่ครับ ก็อย่าลืมใส่แหวน ตัวนี้ ไป จบ คือกันทั้งสองฝั่ง เรียบร้อย ฝั่งหนึ่งเรียบร้อย ปิด